لا إله إلا الله اللهم صل على محمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه ومبلغ الناس شرعه وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله أجمعين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้มีอีมาน พี่น้องผู้ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่ Allah ทรงเมตตาทุกท่านครับ อีมานความศรัทธา ที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคน เป็นสิ่งที่มีค่า เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ทุกประการ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อคนคนหนึ่งมีอีมาน มีความศรัทธาในหัวใจความดี จะไม่เกิดขึ้นเฉพาะกับตัวเขาเองเท่านั้น แต่อีมานที่อยู่ในใจของเขาจะส่งผล ให้เขาทำความดี ความดีที่มีอยู่ในตัวเขา จะส่งต่อไปยังผู้อื่นด้วยได้เช่นเดียวกัน พี่น้องครับ การทำความดีในอิสลาม ไม่ได้แปลว่า เราดีเพื่อตัวเองคนเดียว แต่ความดีที่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกร้อง คือความดีที่เราจะต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ตรัสเอาไว้ ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์177 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ลัยซัลบิร อันตุวัลลูวุจูฮะกุมกิบลัลมัชริกวัลมักริบ لكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون เป็นอายัดที่ค่อนข้างจะยาว สรุปความหมายของอายัดนี้ก็คือว่า ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ความดี ไม่ได้อยู่ที่พวกเจ้าถกเถียงกันว่า เวลาละหมาดจะหันไปทางทิศตะวันออกหรือหันไปทางทิศตะวันตก อายัดนี้ถูกประทานลงมาตอนที่มีคำสั่งให้ ชาวมุสลิมในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หันจากบัยตุลมักดิส ไปยัง บัยตุลลอฮิลฮารอม เป็นคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เวลาละหมาดหันไปที่บัยตุลมักดิส อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใหม่ เปลี่ยนเวลาละหมาดให้หันไปทางกิบละห์หันไปทางบัยตุลลอฮ์หันไปทางมักกะฮ์ ก็มีการถกเถียงกัน ระหว่างยะฮูดีกับนอซอรอ พวกยะฮูดีบอกว่าทิศของฉันดีกว่า พวกนอซอรอบอกว่าทิศของฉันดีกว่ามุสลิมบางคนในสมัยนั้นก็ยังติดขัดยังมีความรู้สึกว่าทำไม ต้องเปลี่ยนทิศจากเดิมมาทิศใหม่ด้วย อัลเลาะห์ตะอาลาก็เลยบอกว่าไอ้ที่พวกเจ้าถกเถียงกัน ยึดกันเอาเป็นเอาตายเนี่ย มันไม่ใช่แก่นแท้ของความดี ความดีที่แท้จริงคืออะไรวะลากินนัลบิรมันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็อธิบายว่าแก่นแท้แห่งความดีจริงๆแล้ว คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ ศรัทธาต่อมาลาอิกะห์ต่อคัมภีร์และต่อบรรดานบี นี่เป็นความดีในตัวของแต่ละคน ที่ต้องศรัทธา เมื่อมีความดีที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาแล้วให้ทำอะไรต่อ วะอาตัลมาลต้องบริจาค ต้องใช้จ่ายทรัพย์สินของตัวเอง ให้กับบรรดาซิลซาวิลกุรบะ คนที่เป็นเครือญาติคนที่เป็นเด็กกำพร้าคนที่เป็นคนยากจนคนที่เป็นคนเดินทางที่ขาดเสบียง บรรดาคนที่ขอทานบรรดาทาสที่กำลังจะไถ่ตัวเอง และ ให้ดำรงการละหมาดให้จ่ายซะกาตคนที่รักษาสัญญา ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับ อายัดนี้รวบรวมคุณลักษณะแห่งความดี ของผู้ศรัทธาเอาไว้อย่างพร้อมเพรียง ในอิบนุกะซีรท่านอธิบายว่า ฟะอินนะมันอิตตศฟบิฮาซิฮิลอายะฮ์ ฟะกัดดะคละฟีอุรัลอิสลามกุลลิฮา วะอัคซบิมะจามิอิลค็อยริกุลลิ ใครก็ตามที่มีคุณลักษณะตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงในอายัดนี้แสดงว่าเขาได้รวบรวมคุณลักษณะแห่งความดีในตัวของเขาทั้งหมดแล้ว การทำความดีต่อผู้อื่น พี่น้องที่รักยิ่ง การที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การที่เราแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนที่มีความต้องการ การที่เราหยิบยื่นน้ำใจของเราให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คือคุณลักษณะสำคัญของผู้ศรัทธาหรือมุมิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้อง ให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างผู้ศรัทธาด้วยกัน วะตะอาวานู อะลัลบิรริวัตตักวา จงช่วยเหลือกันและกันในเรื่องของความดีและความยำเกรง วะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน อย่าได้ช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นบาปหรือการทะเลาะเบาะแว้ง พี่น้องครับอายัดนี้อยู่ในซูเราะตุลมาอิดะห์ อายัดที่สอง ในต้นอายัดเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาเรียกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย แสดงว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่เราทุกคนจะต้องรับฟัง อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เราช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกัน พี่น้องครับอัลบิร วัตตักวาความดีและความยำเกรงในที่นี้หมายถึงอะไร เราจะเห็นว่าอุลามะตัฟซีร ให้ความหมายที่ค่อนข้างจะหลากหลาย บ้างก็บอกว่าอัลบิรวัตตักวา ลัฟซานิมะนันวาฮิด ความดีและความยำเกรงจริงๆแล้วมีความหมายอันเดียวกันฟะกุลลุบิรรินตักวะวะกุลลุตักวะบิรรุนความดีก็คือความยำเกรงความยำเกรงก็คือความดีแล้วมาทวนซ้ำเพื่อตอกย้ำว่าเราทุกคนจะต้อง ช่วยเหลือกันในเรื่องความดีและความยำเกรงต่อ Allah บ้างก็บอกว่า ตักวา คือการสร้างความพึงพอใจให้กับ Allah سبحانه และ تعالى ในขณะที่ความดีอัลบิร การสร้างความพอใจให้กับมันหมายถึงอย่างไร เวลาที่พี่น้องตกทุกข์ได้ยาก เราไปช่วยเหลือเขาเขารู้สึกดี รู้สึกพอใจกับการที่เราไปช่วยเขาแสดงว่านั่นแหละคือการทำความดีอัลบิรทำความดีกับมนุษย์ในขณะที่ตักวาทำความดีต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala แม้ว่าจะทำความดีต่อมนุษย์ หรือทำความดีต่อ Allah เราทุกคนจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งเหล่านี้ ในขณะที่บางคนบอกว่าอัลบิรุอิสมุนจามิอุนลิกุลมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎาฮ์มินัลอามัลอัลฎอฮิเราะติวัลบาตินะฮ์มินฮุกูกิลลาฮิวะฮุกูกิลอาดะมียีนวัตตักวาฟีฮาซัลมาวฎิอิสมุนจามิอุนลิตัรกิ กุลมายักเราะฮุลลอฮุวะรอซูลุฮุมินัลอามัลอัลฎอฮิเราะติวัลบาตินะฮ์ อัลบิร ความดีหมายถึง ทำทุกอย่างที่เป็นความพึงพอใจของ Allah Subhanahu และ Ta'ala ไม่ว่าจะเป็นการพูดดีการกระทำดี ในขณะที่ตักวา หมายถึง การละทิ้งทุกสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลารังเกียจทุกสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเราหรือการกระทำของเรา พี่น้องครับ ไม่ว่าจะมีคำอธิบายอย่างไรสรุปแล้ว บรรดาผู้ศรัทธา คือผู้ที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับศาสนาของตัวเองเป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ของตัวเองและเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นประโยชน์ในเรื่องดุนยาเป็นประโยชน์เรื่องของการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคน มีหะดีษมากมายจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เรียกร้องส่งเสริมสนับสนุนในการทำความดีเหล่านี้ตัวอย่างเช่นหะดีษที่รายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร รฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะฮับบุนนาซีอิลัลลอฮ์ อันฟะอุฮุมลินนาส คนที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุด คือคนที่สร้าง คุณูปการสร้างคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นมากที่สุด วะอะฮับบุลอามาลิอิลัลลอฮิอัซซะวะญัลซุรูรุน ยุดคิลุฮูอะลามุสลิม และอามัลงานที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุดคือการที่เรา ให้ความรู้สึกดีใจ ใส่เข้าไปในหัวใจของพี่น้องของเรา พี่น้องของเรากำลังทุกข์เราไปให้กำลังใจเขา พี่น้องของเรากำลังลำบากเราไปช่วยเหลือเขาปลดความทุกข์ความลำบากออกจากเขา นี่คืออามัลที่อัลลอฮฺตะอาลารักมากที่สุดเอายักชิฟูอันฮุกุรบะตัน พี่น้องกำลังมีความลำบากด้วยภัยพิบัติต่างๆด้วยความทุกข์ยากต่างๆเอายักฎีอันฮุไดนันพี่น้องของเราที่ติดหนี้ไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้ เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ นี่คืออามัลที่อัลลอฮฺตะอาลารักที่สุดเอาตัตรุดูอันฮุจูอันพี่น้องที่กำลังหิวโหยไม่มีอะไรจะกินเราไปแบ่งปันอาหารของเราให้เขา อยู่ในเรื่องราวที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى รักที่สุด วะละอันอัมชียมะอะคิลลีฟีฮาญะตินอะฮับบุอิลัยมินอันอะตะกิฟะฟีฮาซัลมัสยิดชะฮรัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการที่ฉัน เดินออกไป พร้อมๆกับพี่น้องที่กำลังลำบากไปช่วยเขาจัดการเรื่องราวต่างๆ ให้พ้นจากเรื่องราวที่เขากำลังมีความจำเป็นอยู่ เป็นที่ชอบแก่ฉันมากกว่าการที่ฉันจะเก็บตัวเอติกาฟอยู่ในมัสยิดแห่งนี้หมายถึงมัสยิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นระยะเวลา1 เดือนซุบฮานัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก มีความสำคัญมีความประเสริฐไม่แพ้ การทำความดีแบบอิบาดะห์ส่วนตัว นำซ้ำอาจจะมีความประเสริฐมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพี่น้องครับในช่วงเวลานี้ เราได้ทราบข่าวกันดี ว่ามีเหตุที่เราจะต้องช่วยกันระดมความช่วยเหลือให้กับพี่น้องของเราที่ประสบกับอุทกภัยอุบัติภัยที่เกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเราเองก็ไม่อยากที่จะให้ประสบกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ดังนั้นมีอะไรที่เราสามารถแบ่งปันได้ ช่วยเหลือได้ให้ช่วยกันเพื่อที่จะได้รับความประเสริฐตามที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้เรียกร้องเราในคัมภีร์ของพระองค์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้เราทำในหะดีษของท่านบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับ อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สร้างมนุษย์มาไม่เท่ากัน บางคนรวยบางคนยากจน บางคนลำบาก บางคนก็สุขสบายในขณะที่เราอยู่อย่างสุขสำราญก็มีคนที่ต้องทนทุกข์กับบททดสอบ เช่นภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดฝัน ดังนั้นการช่วยเหลือกันจึงช่วยเติมเต็ม ให้กับทั้งคนที่ช่วย และคนที่ได้รับความช่วยเหลือ อย่าเป็นคนที่ ไม่เคยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเลยบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าฉันเป็นคนที่ยากจนฉันจะช่วยได้ยังไงฉันไม่มีอะไรฉันจะช่วยเขาได้ยังไงฉันเองก็ยังไม่มีมาฟังหะดีษบทนี้กัน หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับท่านอบูมูซาอัลอัชอะรีท่านบอกว่าอะลาคุลมุสลิม ซอดะก มุสลิมทุกคนต้องรู้จักการบริจาค กาลู ฟะอิลลัมยะจิด บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามท่านนบีว่าแล้วถ้าไม่มีอะไรจะบริจาคอ่ะ ให้อยู่เฉยๆหรือ ไม่ต้องช่วยหรือซุบฮานัลลอฮ์ ดูความสำคัญของการบริจาคในชีวิตของมุสลิม ไม่มีเงินจะบริจาคท่านนบีบอกว่า ฟะยะมัล ไปทำงาน ไปทำงาน ไปหาเงินไปออกแรงให้ได้เงินมาฟะยันฟะอุนัฟซะฮุวะยะตะซัดดะก ไปทำงานได้ริสกีใช้จ่ายกับตัวเองแล้วก็บริจาคด้วย ท่านนบีไม่อยากให้มุสลิมไม่ต้องการให้มุสลิมอยู่เฉยๆไม่มีเงินหางานทำแล้วเอาเงินรายได้จากงานที่ทำเนี่ยมาใช้กับตัวเองแล้วก็บริจาคให้กับคนอื่น ซอฮาบะห์ยังถามอีกฟะอิลลัมยัสตะติเอาลัมยัฟอัล บางคนทำงานไม่ได้โอเค ไม่มีความสามารถทุพพลภาพในเรื่องของร่างกาย จะช่วยยังไงจะบริจาคยังไงกอละฟยุอีนุซัลฮาญะติลมัลฮูฟ ให้ใช้แรง บริจาคด้วยการใช้แรงคนที่ตกยากลำบากเราไม่มีตังจะให้ใช้แรงของเราในการช่วยเหลือเขากอลูฟะอิลลัมยัฟอัล ถ้าใช้แรงไม่ไหว กอละฟะยะมุรุบิลค็อยริเอาบิลมะรูฟ ใช้แรงมือไม่ไหวใช้แรงร่างกายไม่ไหวใช้คำพูดดีๆสอนคน สั่งคนเชิญชวนคน พยายามให้มีความดีด้วยคำพูดของตัวเอง กอละฟะอิลลัมยัฟอัล และถ้าคำพูดไม่ดีก็ยังพูดไม่เป็นอีกแทนที่จะพูดให้กำลังใจคนอื่นยังพูดไม่เป็น ให้ทำอะไรขั้นสุดท้าย กอละฟะยุมซิกุอานิชชัร ฟะอินนะละฮูซะดะกะฮ์ ถ้าพูดดีไม่เป็นก็อย่าพูดชั่วๆถ้าให้กำลังใจไม่เป็นก็อย่าไปบั่นทอนกำลังใจของคนอื่น อย่าพูดสิ่งที่ไม่ดีอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีการที่เราระงับไม่พูดสิ่งที่ไม่ดี การที่เราระงับไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นซอดะกะฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ นี่คือคำสอนของอิสลามเราทุกคนสามารถที่จะทำได้ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่บอกว่าไม่มีความสามารถใดๆเลยท่านนบียังบอกว่าให้ระงับจากสิ่งที่ไม่ควรจะต้องทำก็เป็นซอดะกะฮ์แก่ตัวของเขาเอง พี่น้องครับ มาร่วมกันเป็นมุมินที่เข้าใจอิสลามและใช้อิสลามในชีวิตแล้วเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ต่อไปอินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم فرج همهم وكربهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان برحمتك يا أقرب الأقرمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.